เริ่มต้นเราซัดอย่างเป็นทางการในครับในดูนี้กับการทำงานของทีมงานดีเจ วันนี้คุณกำลังสัมผัสในเรื่องราวพี่กะน้องคาร์ออดิโอในย่านนครราชสีมาครับ วันนี้ก็เดินสวัสดีและทักทายกลับไปทับเช้ากับคุณพี่วีระเลยแล้วกันครับ แล้วมาถึงในเรื่องราวของพี่กะน้องคาร์ออดิโอสวัสดีท่านคันเทพกับผลิตภัณฑ์คุณภาพที่คุณสามารถสัมผัสกันได้ในเรื่องราวของทริปเปิลเอ็กครับนี่คือสัญลักษณ์แห่งความแรง เรื่องราวของการแก้ไขระบบตัดเสียงรบกวนเรื่องราวของจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเสียงตั้งรถยนต์ทุกชนิดแบบศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า สอง หนึ่งครับ ร้านตั้งอยู่ในย่านอำเภอขามทะเลสอ เริ่มทดสอบในเรื่องราวของสัญญาณเสียงครับ วันนี้กับผมดีเจหนึ่งอินวิกเรื่องราวดีเจจัดจ้านในย่านป่าเรียวจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมส่งต่อความมันแบบเต็มรูปแบบ ไปพร้อมๆกันกับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเอง สวัสดีสาวสวยสาวโสดคนหน้าตาดี ลุกกันหน่อยลุกกันหน่อย วันนี้ในเรื่องราวของผลงานเพลงนะครับเข้าทุกเทศกาลทุกแนวเพลง ส่งสัญญาณกับความแรงไปพร้อมกันกับชิปเปอร์เด็กและพี่กะน้องคาร์ออดิโอ วัยรุ่นเลยยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้อย่างที่บอกหน้าตายังไงไม่ว่าลุกกันขึ้นมาโยกย้ายใส่เออเฮ้ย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  ยกย้ายสต่อกับความแรง เฮ้ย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  ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ห้าห้าเก้าสองหนึ่งเนี่ยแล้วเราของคุณวีระและเราของพี่กะน้องคาร์ออดิโอโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมานะครับกับบริการคุณภาพกับทริปเปิลเอ็กในอำเภอขามทะเลสอ และเราของเครื่องเสียงติดตั้งรถยนต์คุณภาพดีๆนะครับงาน sound concept เรื่องราวของงานหนังงานสีงานไม้งานอะคริลิก เทียบความกันไปกับโคโยตี้สาวสวยหลังจากจบซิงเกิลเดย์เริ่มหดไปพร้อมๆกันครับ วันนี้อยากจะว่าร่วมทดสอบศักยภาพในเรื่องราวของสัญญาณความแรงครับ